Bom Bowl โชว์จานเด็ดวันนี้นะครับภูมิใจเสนอแท้ อุด้งแกงกะหรี่ครีมสดครับผมหลายๆคนอาจจะคุ้นกับแกงกะหรี่กับข้าวหรืออุด้งแกงกะหรี่แต่ไม่เคยคาดคิดว่าการมีครีมสดใส่เข้าไปด้วยเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงวันนี้ผมก็เลยจะมาสาธิตวิธีการทำให้ดูครับซึ่งเป็นครั้งแรกของผมเช่นกันที่ทำเมนูนี้นะฮะปกติก็เคยทำแต่ตัวแกงกะหรี่เนี่ยแหละแต่ว่าไม่เคยใช้ ครีมมาเป็นส่วนผสมของแกงกะหรี่เลย เริ่มต้นจากครีมสดกับมันฝรั่งที่นี่ก็เอาไปเข้าไมโครเวฟสัก5นาทีถึง10นาทีก็ได้ครับเพื่อให้มันออกมาเป็นขุยๆหน่อย ปกติผมชอบแกงกะหรี่ครับคือทำกินด้วยซื้อกินด้วยซื้อแกงกะหรี่กินด้วย ไม่ต้องมาเล่นมาเข้าเรื่องนี้ก่อน พอเราได้มันฝรั่งมาแล้วที่นำผ่านการเข้าเวฟครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เริ่มสุกแล้วเห็นไหมนิ่มๆ ก็จะขูดออกมา เราจะไม่ตีนานเกินนะเดี๋ยวครีมมันจะเละเพื่อความสวยงามสำหรับพกตกแต่งหน้าเค้กครับง่ายๆหรือถ้าใครไม่มีก็เอาถุงพลาสติกเจาะรูก็ได้เหมือนกัน เราก็จะนำไปเซตให้มันเซตตัวก่อนนะก็โดยการเข้าช่องฟรีซไว้ก็ได้ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาหั่นในส่วนของหัวหอมกัน หัวหอมก็หั่นตามที่ชอบเลย แต่ว่าเราจะใช้แบบเล็กๆหน่อย เราก็จะมาทำในตัวของแกงกะหรี่กันนะครับก็มีที่ต้องมีก็คือน้ำมันมาใส่น้ำมันลงไปเลย แอบเห็นว่าเนื้อใหญ่มาก เราก็จะมาหั่นเนื้อกันนะครับ พอตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่เนื้อ แล้วก็เทไปให้หมดเลยหัวหอมกับมันฝรั่งนะครับ หอมไหมล่ะหอมไหมล่ะ ผัดให้มันหอมนิดนึงก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรขออนุญาตเปลี่ยนฝั่งได้ไหม ถั่วต้มครับผม นี่เขาอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เขายังชั่ว นี่พอ หอมมันเริ่มสุกแล้วเนี่ยมันจะมีความเป็นใสๆเห็นไหมนิ่มๆเนี่ย เราก็จะ เทน้ำลงไป ปึ๊บเราก็จะใส่ผงกะหรี่ ก้อนเดียวพอสำหรับปริมาณแค่นี้ครับถ้าเกิดว่าบางคนที่ทำเป็นหม้อใหญ่เลยก็กะปริมาณเอาแต่ไม่อยากให้ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม คือด้วยความที่เรามีความครีมอยากให้แกงกะหรี่มันมีรสชาติเผ็ดนิดนึงพร้อมจะได้ตัดเลี่ยนกันไม่งั้นกินทั้งคู่เลี่ยนทั้งคู่ตายเลย เราใช้เป็นแกงกะหรี่ที่เผ็ดอะไรเนี่ยเล่นอะไรอะไรเดี๋ยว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 เราอะไรนะอะไรนะฮะเราคือต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการเก็บถนอมผักที่ดีครับ เรียกว่าต้องเก็บในอุณหภูมิที่พอเหมาะของมันดีกว่าอย่าเอาไปเข้าช่องฟรีซเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าช่องฟรีซมันจะเป็นอย่างนี้เข้าช่องฟรีซมันจะเป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าใครสอนมาให้คอยช่องฟรีซจริงๆ นี่แกงกะหรี่ สำหรับคนที่ชอบให้มันแบบมีความข้นๆหน่อยเนี่ย เราสามารถใส่มันฝรั่งที่เรามาเข้าไมโครเวฟมาเนี่ยเข้าไปได้ด้วยคือให้มันแบบว่า texture ข้นๆหน่อยต่อไปเรามาส่วนของการต้มเส้นทีนี้เนื่องจากว่าเตาเรามันก็ร้อนอยู่แค่อันเดียวนะเราก็ต้องรอทีละ step นะ
เตาผมนอกอันนอกอันนอก
<laughs> เตานี้ใช่ไหมบางอีกเตานี้
ได้
แต่ผมทำไม่ได้แล้วนะ
คุยกับกล้องแคบเลยเห็นไหม
เห็นหน้าผมแล้ว โอเคไม่ต้องเห็นข้างล่างนะ นี่วิธีก็คือแดน นี่ จบเรื่องเงียบคือความข้นของตอนที่มันร้อนๆอยู่เนี่ยมันยังเปรียบเทียบไม่ได้เดี๋ยวตอนรอมันเย็นหน่อยหนึ่งก็จะรู้ว่ามันข้นมาก ไม่อยากจะหั่นหัวหอมเลยจริงๆ อันนี้ยังดีอยู่นี่อันนี้ยังดีอยู่นะ ก็จะมาหั่นหัวหอมตกแต่งหน้านิดหน่อยนี่อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ พี่วินไม่โกรธผมนะผมก็แค่ล้อเล่นเฉยๆ ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วครับ อุด้งแกงกะหรี่ก็ปล่อยไปก่อนลืมไปอันนึงก็คือถ้าเกิดว่าคนที่ชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไปได้อีกนิดนึง นี่ผมจะใส่พริกนิดนึง ต่อไปเราก็จะมาต้มในส่วนของเส้นอุด้งกันครับอุด้ง น้ำร้อนแล้วแต่ตอนนี้เส้นอุด้งเป็นไงบ้างอ๋อ โอเคโอเคเราเจอเส้นสวยๆแล้วอันนี้มันแห้งนี่อันนี้มันไม่ได้จริงๆอันนี้น่าจะเป็นเส้นมาม่าที่แตกไปแล้วครับนี่เส้นสวยๆข้างล่างนี่นี่ยังใช้ได้อยู่สวยงาม รอเส้นมันสุกนิดนึงฮะกำลังหิวอยู่พอดีเลยจริงๆก็กล่าวว่าจะทำหมดทีเดียวเลยนะคือประเด็นมันเนื้อมันน้อยครับมันเยอะแต่ผักอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เอามาเยอะแยะเนี่ย จริง เอามา3ต้นเลยเอามาไม่รู้ใช้แค่นี้
ที่เหลือใช้ไม่ได้นะ
ที่เหลือใช้ไม่ได้ด้วยเพราะว่ามัน เป็นเงี้ยเนี่ย ดูดิ กล้องไหนว่างก็ช่วย insert ไปกับทีมงานคนนี้ก่อนเลยนั่นแหละ insert ไปเลย นี่แหละคนที่เอาหอมเข้าช่อง freeze ครับ โอ้โห ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงในระหว่างที่รออุด้งเราก็ปิดไฟได้เลย เอาครีมต้องแข็งครับผม ตอนนี้หน้าผมจะแข็งแล้วแอร์เป่าเย็นเหลือเกิน แอร์เป่าจนมันไม่เย็นอะกระทะเรียบร้อยความสวยงาม
ไม่ร้อนไม่เย็น
กระทะมันไม่ร้อนครับมุกไม่ได้พูดผิดมุกก็ได้แล้วนี่อย่าต้มนานมากเดี๋ยวอุด้งเส้นมันจะอืด เดี๋ยวอืด ต่อไปก็ใส่แกงกะหรี่ลงไป ข้างๆ ต่อไปให้นำเรา ให้เรานำต่อไปให้เรานำครีมสดนะครับที่เราเข้าช่องฟรีซไว้เมื่อกี้เนี่ยมาบีบไปเลย โอ้โห เหมือน มือสั่นไปหมดแล้ว ครับผมก็ตกแต่งหน้านิดหน่อยฮะ ผัก นิดนึง นี่เรียบร้อยฮะ ความสวยงามคืออะไรบอมโบไม่เคยมีให้หรอกแต่ว่ากินได้แน่นอนนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับอุด้งแกงกะหรี่ครีมสดนะครับผมถ้าใคร <coughs> ครับผมก็เรียบร้อยนะครับอุด้งแกงกะหรี่ครีมสดครับนี่ถ้าไกลอีกแล้ว อะไรกับไกลตั้งนะ <coughs> เรียบร้อยครับผมอุด้งแกงกะหรี่ครีมสดครับถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ได้ที่ FINFIN Channel นะครับแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลัง EP ก่อนๆของบอมได้ที่ BUGABOO.TV นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ทันทันทัน